สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนนะคะ วันนี้ก็พาพี่น้องเข้าป่ามาหาเห็ดนะคะ เพชรบุรีค่ะ หม่องเก่า ดอกแรกนะคะ เป็นเห็ดปวกนะคะ หัวตะโพเลยนะคะพี่น้อง ทางหลังก็สิติดหินแน่เนี่ย ค่ะ หักดังเกาะแล้วไง นี่ค่ะ ดอกบักใหญ่ค่ะ บ่มีหมู่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ
ดึงเลย ดึงเลย ติดหิน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
สวยๆ ค่ะ สองดอกนี้ก็เห็ดปวกค่ะ พี่น้อง พ้ออีกแล้วค่ะ เป็นคือจั่งดอกทวนเพิ่นนี่นะคะ มีหม่องละดอกจั่งซี้
ติดหิน
ได้ไหม
ครับ ครับ
โอ้ยเนาะ ได้หลายดอกแล้วค่ะ เห็ดตะไคร้ค่ะ ตะไคร้กันค่ะ แต่ดอกนี้บานแล้วเนาะ เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่ค่ะ เห็ดปวกนะคะ โอ้ย ขาหักเลย
เอาดอกนี้เลย
เห็ดปวกคือกันนะคะ เกิดในซอกหินคักเนี่ยค่ะ เนี่ยดอกนึงเนี่ย เอาได้ซ้ำบ่ โอ้ ขาดเด้อ <laughs> ค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดที่ว่าเฮาได้ในมื้อนี้นะคะพี่น้อง ก็บ่หลายดอกปานใดค่ะ พอได้ป่นอยู่นะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้แก่นำแหน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ